เราสั่งไปเมื่อกี้ทั้งหมด 10 รส กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไอศครีมไอซ์เบิร์ก เป็นร้านไอศครีมที่มีรสชาติโดดเด่นแล้วก็มีรสชาติแปลกๆเยอะให้เลือก แยกตามเดือนเลยนะนี่ เขาจะมีบอกไว้แต่ละเดือนที่มีประจำแล้วก็ นี่แต่ละเดือนที่ต่างกันไป อ๋อเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเดือนมีนาเป็นต้นไปจะตักให้แค่ไซส์ใหญ่ไซส์เดียวนะไซส์เล็กคือ7ลูกต่อ1ที่5ลูกต่อ1ที่ก็เป็นไซส์ใหญ่ก็คือครึ่งกิโลเราสั่งไปทั้งหมด2ถ้วยก็คือกิโลหนึ่ง เราได้คิวที่77เพราะเรามาตอนกี่โมงเนี่ย 4 โมงครึ่งได้คิวที่77ถ้าตามโพยที่เขาแปะไว้ตรงเคาน์เตอร์เนี่ยเราจะได้กินช่วง6 โมง 6 นาทีอย่าถามเขาอีกทีว่าตอนนี้คิวที่เท่าไหร่73แล้วเหรอเฮ้ยงั้นก็นั่งรอเลยแล้วกันเนาะ สรุปแล้วเมื่อกี้เราสั่งข้าวต้มมัดไปวันนี้ไม่ได้กินนะเขาหมดเนี่ย รถที่มีคือรถที่ขึ้นป้ายที่นี่เปิดวันพุธกับวันอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย2วันอื่นไม่เปิดเพราะว่าวันอื่นเขาไว้เตรียมของเขาทำคนเดียวขายคนเดียวเมื่อกี้ได้ยินเขาบอกว่า อย่าซื้อไปเยอะเลยเพราะว่ามันเก็บไว้นานๆมันไม่อร่อยก็วันนี้มีรสใหม่ เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาเป็นไงรสชาติเป็นยังไงคือไอติมขนมเปี๊ยะถั่วไข่เค็ม จะได้กินแล้วก็ที่นี่รับคิวครับอยากได้รสอะไรเลือกไว้ครับแล้วก็รับคิวมีกำหนดเวลาคร่าวๆไว้ให้ว่าคิวนี้ประมาณกี่โมง
1 กิโลครบแล้วครับ
ครับ
140 บาท
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้ได้ไอติมแล้วครับรอทั้งหมด40นาทีตอนนี้เราอยู่กับน้องต้าครับเดี๋ยวเราจะให้น้องต้าทายครับว่า10รสชาติที่สั่งมาเนี่ย รสอะไรบ้างต้าไม่รู้เอาไหนเอาไหนเอาไหนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนเอาไหน
อันนี้ก็
สีอะไรชมพู น่าจะไม่ยาก ง่าย อะไรแค่นี้ต้องเพื่อน
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า
ชานมกุหลาบ
อ๋อเออกุหลาบใช่มันมีกลิ่นกุหลาบ
ใช่ปะ ลองเม็ดบน หอมอะไรมันมีกลิ่นอะไรมั่ง
มันไม่กินกะทิ ฟักทอง ไม่ใช่
มั่วมากอ่ะมีกลิ่นควันเทียนไหมรู้จักกลิ่นควันเทียนไหมไม่รู้จักมันคือรสนมเปี๊ยะ
ไม่
ไข่เค็ม
อืม
อ่ะอันล่าง พาย
อันนี้มันเปรี้ยวๆมันเป็นผลไม้อะไรแบบ
ผลไม้รสเปรี้ยวง่าย
อืมอะไรวะ
เคยกินอะไรมั่งไหมเนี่ย จริงๆนั่งถูกด้านเลยนะเพราะถ้าหันอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเห็น <laughs> ชื่อรสอะไรไม่ได้อะ
บวยบวยไม่ใช่
ไม่ใช่เอาให้ทายใหม่ไม่ใช่บ๊วย เดี๋ยวจะครึ่งลูกแล้ว
ไม่รู้ว่าแต่ว่ามันเป็นผลไม้รสเปรี้ยว
มะขาม
อ๋อเออ
อันนี้ง่าย
สตรอเบอรี่ปะ
เห็น ชัดไหม
อร่อย
เชอร์เบตสตรอเบอรี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแปลกๆอ่ะอ๋อ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ที่กินกับมะม่วงอ่ะน้ำปลาหวานเนาะ
สั่งไปแล้วก็ลืม มะม่วงน้ำปลาหวาน
อืมอร่อยอ่ะดูอันนี้สีขาว ไม่รู้รสแล้วอ่ะ
กะทิมะพร้าวอ่อน
อืมมะพร้าว
ต่อไป
อันนี้ อันนี้สีเทาอ่ะ
สีเทา ดูเนื้อก่อนก็ได้นะ ขนม
มีกะทิฟักทองเหรออะไรอ่ะเฉลย
ไทย กล้วยบวชชี
มะนาวปะเนี่ย
พอนึกก่อนแล้วไม่เอา สั่งเราต้องนึกว่าเราสั่งอะไรไป
ไข่ตะลุก
อยู่ในกลุ่มเดียวกันเมลอนญี่ปุ่น
คืออะไร
หอมมากอ่ะ
อันนี้ก่อนอันนี้
เมื่อกี้เอ่ยชื่อมาแล้วล่ะ
เผือก
อัญชันเผือกอันเนี้ย
อืม สวรส
สับปะรดน้ำผึ้ง
อืม
น้ำผึ้งมันไม่เด่นไงแต่มันทำให้รสชาติมันกลมกล่อม มาลุยเดี๋ยวมันจะละลายหมดอ๋อเดี๋ยว ช่วงตรุษจีนมีเป็นไอติมรสขนมเทียนไส้เค็มแค่นี้ก่อนฝากช่องด้วยนะครับ Bear BOX Channel กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนั่นแหละกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยมันจะได้เตือนว่าเราอัพคลิปใหม่ๆมาแล้วบ๊ายบายครับไปแล้วครับ